สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีม Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาออกค่ายค่ะ ที่บ้านอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินสัมพันธ์ชุมชนอยู่นะคะ ค่ะ การเดินสัมพันธ์ชุมชนนะคะก็คือเดินดูความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีการขอรับเงินบริจาคนะคะ เพื่อที่จะไปมอบให้ทางโรงเรียนนะคะ เป็นทุนการศึกษาของเด็กในโรงเรียนบ้านอาโพนค่ะ ค่ะยังไงไปติดตามชมคลิปได้เลยค่ะ
ค่ะเงินจำนวนนี้นะคะ พวกเราจะมอบเป็นทุนการศึกษากับโรงเรียนนะคะ ให้แก่เด็กๆโรงเรียนบ้านอาโพนะคะ เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากจะเป็นเอ่อสนับสนุนด้วยปัจจัยแล้วนะคะเฮ้ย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 
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็น day สองค่ะ วันที่สองนะคะที่เราได้มาลงสัมพันธ์ชุมชนกันนะคะ
ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าปัจจัยที่จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านอาโพนของเรานะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะโค้งสัมพันธ์ชุมชนนะคะ ก็ได้กลับมาถึงที่โรงเรียนบ้านอาโพนแล้วนะคะ
เดียวละเอละกาพะตัว วันเก้าให้ตามมา มาทั้งเสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์ประมวลมาทั้งลุงตา พ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และวงศาพี่น้องพร้อมกันมาทวนได้ไหลลังเทมา มีทั้งหญิงสาวและชายเบาใจอึดเอายินดีเพื่อจะมาบายสี
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กันแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Beam Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ